สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมานำ เสนอหรือว่ามาแนะนำนะครับ สินค้าตัวใหม่ที่เข้ามาในราคาประหยัดนะของ D-Power นะครับ ที หนึ่งเก้าสอง นะครับ เป็นสาย USB นะครับ ที่เข้ามาเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ ที่เข้ามาตอนนี้ในราคาประหยัดประหยัดนะครับ นะครับดูนะ นะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวเฉียงนะครับนะ ถ้าหัวธรรมดาจะเป็น สายตรงแบบนี้เนาะ เห็นไหมครับ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบนี้ เอียงๆหัวเฉียงๆเนี่ยครับ แล้วเสียบ เข้าไปในเครื่องนะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึง ดูกันรุ่นไหนเป็นรุ่นไหน จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่รุ่นนะ บางรุ่นก็คือหันไปอีกด้านหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบดูว่า มันสามารถ ปล่อยกระแสไฟได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าในนี้เขียนว่า สองจุดหนึ่ง เอ นะครับ ทดสอบกันนะครับ ถ้าเป็นสายแบบนี้นะครับ ป้องกันสายหักได้ค่อนข้างดีนะครับ เวลาเราใช้ไปด้วยเล่นไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ เสียบทดสอบกันเลย นะครับ เดี๋ยวนะขอตั้ง เปอร์เซ็นต์แบตก่อน โอ้โหกว่าจะเจอนะเปอร์เซ็นต์แบตอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ ขึ้น ยี่สิบสาม แล้วนะครับ เห็นไหมเห็นไหม ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิบเอ็ดนาฬิกา สี่สิบแปดนาทีนะครับ เราทดสอบกันนะครับ ตอนนี้เปิดอินเทอร์เน็ตไปด้วยนะ นะครับ โอเค มาต่อกันครับ เมื่อกี้ติดลูกค้านะครับ มาดูกัน ตอนนี้ขึ้นเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ดูเวลานะครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเอ็ดจุดห้าห้า ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับ ผ่านผ่านผ่าน ใช้ดีนะครับ ราคาไม่ถึงร้อยอ่ะ นะครับ ไม่กี่ไม่กี่นาทีเองนะครับ ขึ้นไป กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ขึ้นไปอีกสามเปอร์เซ็นต์นะครับ เร็วค่อนข้างเร็วมากเลย เจ็ดนาทีอ่ะ ถือว่าคุ้มนะครับผม มาใหม่ในราคาถูกครับ ถ้าใครสนใจจะหาไปใช้งานนะครับ แวะมาที่ร้านหรือว่าสั่งได้นะครับ อันนี้ ชาร์จให้เห็นเห็นเลยนะครับ โอเค ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เท่าไหร่ นะครับ โอเค ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นะครับ ราคาไม่แพงครับ คุ้ม นะครับ คุ้มด้วย โอเค ขอบคุณมากครับผม ครับ สวัสดีครับ